อ่า มื้อนี้วันที่ สิบห้าธันวา ต้อนรับสมาชิกใหม่
อ้าวเอากล้วยขึ้นนอนหั่นจอดรถกล้วยขึ้นนอนหน่อยหั่นเดี๋ยวบ่รถ ส่องดากดูนผู้โวยโอ้มันนอนเบ่งให้เขาก็อวยเลย ไป แล้วพอไปหน้าเขามาซ่องมาไกลเขาไปนี่
อืม อืม ไวเนาะพ่อเนาะ ได้ง่ายเนาะควายเนาะ
ออกถึงลักษณะมันก็ได้ง่าย
เออคักๆบัดนี้สิรู้จักแล้วล่ะบัดนี้แต่มันมันได้ยากนี่จนไปเอิ้นแพทย์เลยแหละ เป็นจั่งใด
ลุกข้างนอนเลย เคยได้ลุกข้างนอนเลย โอ้ยเดี๋ยวตัดนี่เนาะ
เอาตัวตัดพอ โอ้
ดึงว่าขาด โอ้ย
มันบ่ถึงลูกมันเพาะ โอ้ยแต่บาปมันพอ ถึงลูกจะไปหาลูกก็ไม่ได้ ไปไป ไปเลียลูกนั่นไปเลียลูกนั่น
นี่นะ
อืม
อืม
ไป เลียซะ
ยังมาตัดนี่นะตัด อ่าตัด โอ้
พ่อเฮาแกะตีนต้นเหรอพ่อ
ฮะ
เฮาแกะกีบตีนมันต้นเหรอ
แค่ตอนนี้วะ ไม่ได้เหรอ
เออเอามาเดี๋ยวแกะก่อน พอเสียงเราแกะเด้
แกเล็บสิงฮะ เรื่องอีน่ะ เนี่ย
อืมกีบตีน <laughs> อีแม่มันเจ้าอย่างไรวะนี่
อ๋อก็แม่มันก็กวดเฮือนอยู่ตารางฮะ
เออ
มันนั่งอยู่ฮะ
บ่เบิ่งกัน
เอาค่ะนวดเข่าแล้วบอก
<laughs>
มันนี่หน่อยมั้ง
หีมันตรงขนาดเท หีมัน ออกเป็นกระเบือ <laughs> แกะเล็บ ออกแล้วถอดเล็บออกมาเลย
เล็บมันสีงาม
ครับอ่าไป
มันอีนะ
โอ้
โอ้ย เบิ่งกันนะมาเบิ่งกันนะ เรียบร้อยบ่แก่เนาะ แล้วเรียบร้อย
อืมบ่
เวลา
ครับเพิ่นเอาไปตัว
จามพักเลย
จับ โอ้ นี่ครับ
ทางจะใส่
เล็บอ่อนนะครับ แกะนะครับ เล็บควายจะสวยนะครับผม นะเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ย โอ้ยถึก เสถึงหน้ามึงจับพอดี